วันหนึ่งเด็กเดินยาเดินมาบอกดิฉันค่ะป้าเดือนครับป้าเดือนครับตอนนี้ยาบ้าไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนแล้วครับเพราะตอนนี้ตำรวจจะเอามาส่งให้พวกผมขายเองครับดิฉันเลยถามขึ้นมาว่าตำรวจเอาของกลางออกมาจำหน่ายเองหรือเปล่าคะ
ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่ทำให้จำนวนผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากการใช้สารเสพติดเพิ่มสูงขึ้น
ทักษิณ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 ดิฉันพูดชื่อนี้หลายๆครั้งเพราะดิฉันทราบว่านายกประยุทธ์ไม่ชอบชื่อนี้แต่ชื่อนี้จะตามหลอกหลอนท่านยามหลับแล้วก็ยามตื่นค่ะ สถิติการจับกุมยาบ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถตรวจยึดของกลางได้มากขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ยังไงล่ะคะท่านประธานที่ฉันชี้ให้เห็นว่าทำไมยาบ้ามันถึงมีราคาถูกลงเพราะมันไม่มีต้นทุนมันมาจากของกลางที่ตำรวจยึดไว้แล้วออกมาจำหน่าย
ซ้ำเติมด้วยค่ะนโยบายของรัฐบาลปลดล็อกกัญชาอ้างกัญชาทางการแพทย์เพื่อเอื้อกัญชาเสรีคนที่ใช้กัญชาเพิ่มขึ้นไม่ได้ใช้เพื่อทางการแพทย์แต่ใช้เพื่อสันทนาการล้วนแล้วจะเป็นปัจจัยที่ทำให้จำนวนผู้ป่วยจิตเวชที่เกิดจากการใช้สารเสพติดเพิ่มสูงขึ้นแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ค่ะกลับไม่มีระบบการบำบัดฟื้นฟูที่มีประสิทธิภาพรองรับซ้ำร้ายค่ะจิตแพทย์ที่ถือเป็นบุคลากรหลักกลับได้รับงบประมาณเพียงแค่หกสิบล้านบาทเท่านั้นค่ะนี่เหรอคะ นโยบายที่สำคัญเร่งด่วนและถูกประกาศเป็นวาระแห่งชาติ
วันนี้ในยุคที่มีคุณหมออนุทินเป็นเจ้ากระทรวงท่านกลับไม่ได้สนใจใยดีปราบยาบ้ายังไม่ทันเสร็จค่ะท่านก็ยังเอากัญชาเสรีมาอีกท่านเอาสมองที่ไหนมาคิดคะ
ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทันทีที่ดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีได้ประกาศสงครามกับยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติจำนวนคดียาเสพติดและผู้เกี่ยวข้องลดลงอย่างเห็นได้ชัดต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรประกาศนโยบายแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติภายใต้แนวคิดผู้เสพคือผู้ป่วยเพื่อให้ผู้เสพติดได้รับการบำบัดอย่างถูกต้อง
ท่านล้มเหลวทั้งการจัดสรรงบประมาณปราบปรามยาบ้าและมาตรการแก้ไขปัญหาต่างๆที่ไร้น้ำยาดิฉันจึงไม่ขอเสนอแนะวิธีการแก้ไขใดๆค่ะเพราะดิฉันและพรรคเพื่อไทยได้ใช้เวทีสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้แนะนำท่านมาสี่ปีไม่มีประโยชน์อันใดค่ะที่จะสีซอให้ควายฟัง
หากการเลือกตั้งที่จะมาถึงค่ะท่านประธานพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเพื่อไทยมายาเสพติดต้องหมดไปคืนชีวิตปลอดภัยให้ประชาชนเราจะทำให้ดูค่ะ